อาทิมแน่
มา
สวัสดีครับผมมายเมทเนทนะครับวันนี้เรากลับมากับรายการแข่งเดินบนน้ำนะครับถ้าใครจำไม่ได้ครั้งที่แล้วมันเป็นอย่างนี้
ลองเดินดิลองเดินเลยลองเดิน เป็นไงผมบอกแล้วว่าผมคำนวณมาดี
วันนี้สำหรับ EP 2 เราจะมาแข่งเป็นเลข 2 โดยที่เราจะแข่งเป็นคู่ก็คือเลข 2 นะครับโดยที่คุณจะเห็นตามสีเสื้อทีมแรกบอยกับชาร์ปทีมที่ 2 เนทกับเอ็ม
ฉลามสีชมพู
กติกาของเกมวันนี้คือเรามี 1 ชั่วโมงในการประกอบ คุณต้องเดินในน้ำให้ได้ไม่ใช่แค่ลอยหรือนั่งไม่ใช่เรืออันนี้คือแข่งกันเดิน และกติกาสำคัญที่สุดคุณต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้นให้ได้ พร้อมแล้วก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
จากประสบการณ์คราวที่แล้วพี่เราเดินไม่ได้มันห่างออก เราจะทำยังไงก็ได้ให้ยึดติดแล้วก็ไป
จืดเยอะอีกแล้ว
จืดแบบนี้คนอื่นนะผมไม่รู้แต่เนทบอกว่าเขาจะไปคนเดียว แต่เราไปสองเลยเราเป็นเยเกอร์ Pacific Rim ได้ดูป่ะเยเกอร์เอ้ยพร้อม เดี๋ยวรอดู
ก็ใช้หัวคิดเพราะว่าพ่อกูเป็นช่างอยู่แล้ว หัวคิดเต็มๆอันนี้คืออยู่บ้านนอกอ่ะมันเคยมีประสบการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านมาขนาดลูกมะพร้าวลูกเดียวกูยังลอยน้ำได้เลย
ต้องเป็นคนยังไงที่เอา foam ไปลอยน้ำในบ้านนอกวะ
เอ้ยไม่ใช่อะไรกูฉลาดอยู่แล้ว
กูยังไม่เคย
โอเครอดูผลงานไม่อยากพูดเยอะไปได้ไหม โอ้เรานี่แกล้งอย่างเดียวนะ
เราไม่ต้องสวยเราไม่ต้องอะไรเอาให้มันน้ำหนักให้ได้แล้วเราค่อยๆว่าจะเดินยังไงค่อยๆจัดกันเอาที่หลัง
ใช่มันต้องรอให้ได้ก่อน
ป่ะ หมีมาช่วยทีมนั้น
ทีมที่สี่เลย
เฮ้ย ช่วยทำไม
ไม่หรอ
ถ้าช่วยทำไมไม่ได้มาสร้างเรือเองแล้วแข่งกับเรา
แต่ถ้าเขาสร้างเขาจะชนะนะ สร้างเขาจะชนะนะ
ก็ถ้าก็ว่าช่วยต้องสร้างเองไม่งั้นไม่ต้องช่วยเพราะว่า มันได้เปรียบถ้าช่วยไง จะช่วยหรือจะแข่ง
แล้วเล่นด้วยกันไหม
หมีกระจูนไปทีมที่
สมัครทันไหมคะ
ทัน ของเหลือ
เอาไหม
นะมีกับจูนมาแล้วทีมผู้หญิงแข่งด้วย
เสร็จแล้วนะครับโอ้โหนี่คือ หุ่นระบบหุ่นเยเกอร์ ไหนลองดิลองดิลองดิลองให้เขาดูดิ เราใช้งานครบทุกอย่างเลยนะอัมชับยืน ปั๊บ เยเกอร์ก็มีสองคน เย่ไป
เสร็จแล้วครับของผมครับนี่ครับใช้อุปกรณ์ทุกชิ้น มีทั้งลูกโป่งมีลูกโป่ง มีขวดน้ำอะไรโอ้ใช้ได้หมดใช่
อันนี้เสร็จแล้วนะครับเรือของเรา ชนะไหม
แน่นอนผมว่าเอาจริงนะมารับน้ำหนักนี้ได้สบาย
เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือรองเท้าของเรานะคะที่จะไปเดินบนน้ำมันเป็นแบบนี้นี่ นี่ แล้วก็แบบนี้
อ๋อ
อยู่ในน้ำน่าจะได้อยู่นะ
เราเป็นเยเกอร์เดี๋ยวเรารวมร่างกันก่อนเราต้องมาจูนสมองเข้าหากันก่อนเย้ โอเค
โอ้ยเขาสู้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยทำ
คืนให้ได้ มาแล้วมาแล้ว
เยเกอร์ป่ะ
จับแรงๆเลยจับแรงๆเลยหัวจับหัวแรงๆเลยสองข้างนะ
เยเกอร์ป่ะ เยเกอร์ป่ะ เยเกอร์ไป ยืนได้แล้วยืนได้แล้ว ยืนได้แล้วยืนได้แล้ว
ยืนได้นะ
ยืนได้ไหม เยเกอร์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 
เดี๋ยว
แพ้เลยไหมเงี้ย
เยเกอร์เอ้ยพร้อม
อันนี้ก็บอยเลือกสองคนทำไมก็ไม่รู้
เอา
แล้ว
กระโดดไป
จะไปยังไงตรงตัวยาก
ไม่ได้หรอ หน้าแหกแม่
หน้าทิ่มแน่
มามามา มามามา
แพ้ จบ
โอ้โห คืออันดับแรกเลยที่มันยากคือมันไม่เหมือนกับคราวที่แล้ว ที่เราขึ้นจากขอบสระ
อ๋อ
แต่อันเนี้ย
ขึ้นกลางน้ำ
มันขึ้นกลางน้ำ
เดี๋ยวเอาไม่ลึกก่อนไหมไม่เอาลึกๆไปเลย
ถ้าขึ้นขอบสระนะแล้วถ้ายืนบนนี้ได้นะ
ใช่ไปปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย
บอกเลย
เราไปได้เลย
มา
รอดูทีมอื่นทีมอื่นก็ขึ้นไม่ได้หรอขึ้นยาก
เขาให้เราเป็นทีมแรกมันก็เสียเปรียบตรงนี้
ทีมอื่นขึ้นไม่ได้หรอคอยดู
ของเราก็พร้อมแล้วนะครับผมของทุกอย่างอยู่บนเรือ ตามกติกา 100% ใช่ไหม
ใช่ พร้อมครับเต็มที่ 100%
อ่ะ
ทำได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท้าหนึ่งแล้ว โอ้ย
ไปได้ไปได้
เพียวๆจับหน้าช้าๆเลยครับ
ต้องดึงต้นออก
ลูกบอลลูกบอล เฮ้ย
เอาลูกบอลนะ เดี๋ยวไปได้เอาไปได้เอาไปได้เอาไปได้ไปได้ไปได้
มาแล้ว
เอาเร็ว
ไปเลยย่อย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย
ลอยได้แต่เดินได้หรือเปล่า
ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อย่อหน่อยเออ
เก้าดิ
เออไปช้าไปช้า
เอา เดี๋ยวก้าวซ้ายขวาดิก้าวซ้ายขวาดิ
ก็ยังไงก็ได้
เออก็ยังไงก็ได้
มา
แล้วแต่กรรมการ
มันไม่ได้ไปไหนอ่ะ
เก่งตื่นแล้วเนี่ย
ต้องเก่งตูดเลยนะ คือมันยืนแล้วมันเดินได้แต่เดินไปหากรรมการเดินยากเดินยาก
สไลด์ไปสไลด์ไป
ก้าวดิก้าวก้าว ลากมาลากขามาลากขามา
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดนึง อีกนิดนึงนิดนึง
กล่องมันเปียกแล้วไง
นี่เรือของเราครบทุกอย่างบอลลูนถุงดำ ขวดน้ำครบ ครบ แล้วสิ่งเดียวรอดูรอดูรอดู รอ
กระดาษอ่ะ
โอเคพร้อม
โอ้เนี่ย ไม่มีมันต้องขาทาง ไม่แต่เนทเขาเคยเล่นแล้ว
ไม่แต่มันต้องพยายามก้าว
อ๋อ เอาเชือกรัดมาเชือกรัดมา
เล่นน้ำด้วย
foam มันกว้างด้วย
แต่ ไม่เป็นไรรอดูเขาไอ้ตัวอีกครั้งหนึ่งแพ้เลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวอีกครั้งหนึ่งแพ้เลย
ตัวอีกครั้งหนึ่งแพ้เลย
ตัวอีกครั้งหนึ่งแพ้เลยนะ พยายามนะ เอ้ยระวังนะโอ๊ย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 
รีบอ่ะรีบ
โอ๊ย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  ลูกบอลอยู่ไหนนะ
ยังไม่นับนะยังไม่มีลูกบอล
ยังไม่นับนะลูกบอลอยู่ไหนนะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาเด้มาเด้ มาเด้
เดินแต่ยังไม่มายังไม่มา
มานี่ ใช่ ไม่กรรมการปล่อยยืนสบายไม่ต้องเก่งไม่ต้องอะไรเหมือนนาย ดียืนได้
ใช่
มันไม่จมเหมือนทีมบอย
ใช่ไม่ได้จมเหมือนเป็นพี่บอย
ไม่รู้กรรมการจะให้เราก็สูสีกับนายกับเพียว
ผมว่าได้อยู่แล้วเด็กก็เดินอยู่แต่มันมาช้าแค่นั้นเอง
รอดู
ของลูกหมีอ่ะเหมือนกับการละเล่นไทย
ใช่
เดินกะลา
เดินกะลา
แต่สิ่งเดียวที่ผมกลัวคือมันไม่ใหญ่พอ
บุ้มเลย
ความตั้งแต่แรกไอเดียดีมากวิธีที่เขา
ทำดี
นี่ไงนี่ไงอย่างที่เนพูดเมื่อกี้เลย ใช่ไหม
ไอเดียมันดีแต่มันเล็กเกินไป
ใช่แต่ถ้าเป็นอันใหญ่แบบ
ใช่
ถ้าเกือบเต็มแผ่นอ่ะครึ่งแผ่นผมว่าได้เลยนะแล้วมีเชือกเดินอ่ะ
ใช่ จับหัว เอ้ย เฮ้ย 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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาแล้ว
ได้รอบเนี้ยมารอบเนี้ยมั่นคง
ทิ้งตัวข้างหน้า
ไม่ต้องจับหรอกเชือกอ่ะ
ได้ดิ จับไว้
แบบนั้นแหละ
จับไว้จับไว้
เฟลนะคะทุกคน
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเรา
เราจะเอาไปไว้เป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้ละครั้งหน้าเจอกันแน่พวกผู้ชาย
และทีมที่ชนะก็คือ ยังไม่มีผู้ชนะตอนนี้เสมอกันสองทีม เนท
ทีมหมีกับทีมพี่บอย
สองทีมนั้นยืนไม่ได้หรอก
ต้องสองทีมนี้
สองทีมนี้ใช่ไหม
ทีมเอ็มกับเนทแล้วก็นายกับเพียว โจทย์ของเราคือมันแข่งเดินใช่ไหมแต่ทั้งคู่แทบไม่ได้เดินเหมือนกัน
ก็คือแค่ลอยอย่างเดียว
แค่ลอยเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะ sudden death ให้คนที่ไม่ได้ขึ้นแค่ยืนให้ได้และนานที่สุดชนะเลย
เฮ้ยมา
ได้ทั้งวัน
ไอ้เดียวบอกได้ทั้งวัน
เอาลองดู
มา
งั้นมารับน้ำหนักนี้ได้สบาย
เอาเดี๋ยวก่อนเอาโอ้ยเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเอาแบบนั้นมาเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเอ็มเห็นไหม
ไม่เห็น ออกแบบเรือมาเพื่อเนทไง ยืนไม่ได้
โอเคผลผู้ชนะของวันนี้คือนายกระเพียว
เรือเรามันออกแบบเพื่อเนทไง
ใช่แต่ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยเราชนะพี่บอย
มา ไม่ อันนั้นไม่นับอันนั้นไม่นับเพราะว่าพี่ชาร์ปเล่นไม่เป็น
เอา
อยากเจอกันอยากเจอเปล่าอยากเจอเปล่า
ถ้าใครอยากเห็นพี่บอยลองเดินเองอย่าลืมสมัครสมาชิกและดูได้นะครับแต่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเจอกันกับคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ
พี่บอยกากพี่บอยกากพี่บอยกาก